เพราะอย่าว่าแต่คนอื่นเลย บางทีมารดาบิดาของเรา เรากว่าจะคิดได้ว่าต้องตอบแทนท่าน ก็ยังนานนะ อาตมาเนี่ยกว่าจะคิดได้ว่าจะต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่หรือ เห็นว่าพ่อแม่มีบุญคุณกับเราเนี่ย จนจะทำงานแล้วอ่ะ นะทำงานแล้วได้เงินเดือน เราเลี้ยงลูกน้องเยอะแยะมากมาย เรามานึก เฮ้ยเราเลี้ยงคนอื่นได้แต่เราไม่เคยเลี้ยงพ่อแม่เลย มารดาบิดาเราไม่เคย แบ่งเงินเดือนสักบาทให้ท่านเลย เราเริ่มมาคิดได้ เราแบ่งเงินเดือนให้ท่านมั่งดีกว่าโอ้โหจนจะทำงานแล้วนะ เห็นไหม เราว่า ท่านเลี้ยงเรามาตลอดจนโอ้โหเรียนจบ แต่เรา ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยมีในหัวเลย กลายเป็นว่า มารดาบิดาของเรามีหน้าที่ต้องทำไม่ทำมาว่าอีกนะ เห็นไหม ลูกเนี่ยจะคิดยากนะ ลูกคิดยากพอมาย้อนดูปุ๊บเนี่ยพระเจ้าบอกคนกตัญญูหาได้ยากในโลกโอ้โหใช่ ใช่ ไม่ง่ายนะ รู้คุณและตอบแทนคุณ และอันเนี้ยเป็นภูมิของสุคติ พระเจ้าเรียกว่าเป็นภูมิของสุคติคนมีความกตัญญูกตเวที จะได้สุคติโลกสวรรค์ อารมณ์แบบเนี้ย แต่คนมีความอกตัญญูอกตเวที อันนี้เป็นภูมิของทุกขติ